สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 2 ธันวาคมปี 2567 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวลงต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 34.487 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบพยายามสร้างฐานเพื่อรอปัจจัยข่าวใหม่ๆ โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 2,630.355 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 105.782 จุด ด้านกองทุน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โดยได้รับแรงกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ท่ามกลางการคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ขณะที่ตลาดคาดมีโอกาส 63% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนธันวาคม ท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงดำเนิน รวมถึงค่าเงินเยนนะคะที่แข็งค่าจากข้อมูลเงินเฟ้อในโตเกียว เพิ่มแรงกดดันค่าเงินดอลลาร์เพิ่มเติม สำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม การเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตจากสถาบัน ISM ประจำเดือนพฤศจิกายน ขณะที่นักลงทุนจับตาไฮไลท์เศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย รวมถึงติดตามการแถลงของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดหลายท่านเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,624 ดอลลาร์และ 2,619 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,610 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 2,635 ดอลลาร์และ 2,642 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,651 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 2 ธันวาคมปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำ3 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 3 ปรับลดลงมาอีก 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 150 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ